มาดูภารกิจของกองทัพอากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยครับนะก็เป็นภาพของเครื่องบิน Airbus นะครับ สามสี่ศูนย์ห้าร้อย ของกองทัพอากาศเที่ยวบินที่สองนะครับเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานไปถึงสาธารณรัฐตุรกี
ครับผม
แล้วก็รับคนไทยกลับนะมาสู่มาตุภูมินะฮะเอาไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับอืม
ครับ ครับผม นะครับ ก็เครื่องบินของกองทัพอากาศครับ เอ่อ Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ครับ หรือว่าน้ำเรียกขานในภารกิจนี้ก็คือ
อืม
อาร์ ที เอ เอฟ สองสามห้า
ครับอืม
นะครับก็ได้เดินทางจากกองบินหกดอนเมืองเนี่ยไปถึงฐานทัพอากาศอินเคอริกนะครับ
อืม
ที่สหรัฐตุรกีนะครับเมื่อวันที่
อืม อืม
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับหรือว่าก็ตรงกับประเทศไทยเนี่ยก็คือบ่ายโมงครึ่ง
อืม อ่าใช้เวลาเดินทางนะครับคุณผู้ชมคุณฟัง
นะครับ
สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ
ครับ
ไปถึงก็มีคุณอภิรัตน์ สุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุง เอกอัครราชทูต ณ กรุงอังการา
ครับ
มามาให้การต้อนรับแล้วก็มีผู้แทนฝ่ายตุรกีให้การต้อนรับด้วยใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับ ท่านนาวากาศเอกอนุรักษ์โรมนารักษ์ครับ รองผู้อำนวยการสำนักยุทธการและการฝึก
อืม
กรมยุทธการทหารอากาศครับ ในฐานะท่านเป็นหัวหน้าคณะเดินทางนะ พร้อมเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศไทยเนี่ยได้เชิญสิ่งของพระราชทานครับลงจากเครื่องบินนะครับ
อืม อืม
ประกอบด้วยเครื่องปั่นไฟฟ้าครับ ถุงนอนกันหนาว อาหารแห้ง
อืม
ขนมนะครับของใช้ที่จำเป็นนะครับ
อืม
เพื่อเตรียมส่งมอบช่วยเหลือประชาชนชาวตุรกี
อืม อืม
นะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากฐานทัพอากาศอินเคอริก แล้วก็ส่วนสนับสนุนต่างๆ
อืม
ครับ
ครับซึ่งนะของพระราชทานเหล่านี้นะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับก็มอบให้แก่สหรัฐตุรกีนะเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนชาวตุรกีใช่ไหมอืมอืม
ครับ ใช่ครับผม และเที่ยวบิน อาร์ ที เอฟ สองสามห้า นะครับ เที่ยวไปเนี่ยคือเราขนของไปนะครับ
อืม
ไปให้พี่น้องชาวตุรกี และในขากลับเนี่ยเราก็รับพี่น้องคนไทยนะครับ
อืม
ที่จะเดินทางกลับมาด้วยครับจำนวน สิบเอ็ดคน
อืม
แล้วก็มีเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศ
อืม
สอง คนนะครับซึ่งกรมแพทย์ทหารอากาศครับ
อืม
และสถาบันวิทยาศาสตร์การบินกองทัพอากาศก็ได้จัดทีมแพทย์และพยาบาล ให้การดูแลสุขภาพตลอดการเดินทางนะครับ
อืม
โดยออก ออกเดินทางจากฐานทัพอากาศอินเคอริกเนี่ย
อืม
ประมาณบ่ายสองโมงของเวลาตุรกีก็จะตรงกับประมาณหกโมงเย็นของไทยเมื่อวานนี้แล้วก็
ครับ อืม อืม ก็มาถึงที่ไทยเนี่ยก็
ครับ
ดังที่ผมบอกครับตีสองกว่า
ตีสองกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
อืมนะครับนะก็ต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังว่ากองทัพอากาศก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะ
ครับ
ก็เป็นตัวแทนของคนไทยที่นำสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์นะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตุรกีนะครับแม้ว่าอยู่ห่างไกลคนละทวีปแต่พวกเราคนไทยก็มีน้ำใจในยามที่ชาวตุรกีเดือดร้อนและประสบภัยพิบัตินะครับนะก็กองทัพอากาศก็ขอยืนยันว่านะครับพร้อมทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างของกองทัพอากาศนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าภัยพิบัตินั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะครับกองทัพอากาศก็พร้อมเสมอที่จะยืนเคียงข้างกับประชาชนนะครับการพิจารณาการใช้เครื่องบินอากาศยาน
ครับ
Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย นี้ถือว่าเป็นอากาศยานที่สามารถปฏิบัติกิจนะในเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและอพยพประชาชนในการบินเดินทางที่ระยะทางไกลๆแบบนี้
ครับ
โดยไม่แวะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับตลอดระยะเวลาดอนเมืองถึงอังการาเนี่ยครับเดินไปเมื่อเที่ยวก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่ หมื่นสี่พัน กิโลเมตรไหม ยาวไหมยาวนะฮะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจโดยแบบไม่เติมน้ำมันนะตลอด
ไกลมากครับ
ยี่สิบ กว่าชั่วโมงเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพประสิทธิภาพของเครื่องบินนี้นะครับที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่ลำบากต่างๆแดนนะครับ
ครับ ใช่ครับ